โยหางเดียวมักบ่
ให้เพิ่น
บ่มีเงิน
ให้เพิ่นโลดพอเพิ่นอยู่ไกลเพิ่นบ่ได้มาไทยที่วันที่
ครับ เออ บอกแน่อยู่
เออ
สามสิบ
อยู่อยู่สุรินทร์พู้นครับ
ทางใดทางใดก็ได้นะ
สุรินทร์
สุรินทร์เนาะ
ครับ
อันนี้พ่อใหญ่ปรีชาพารวยเหมือนเดิม
ครับ อืม
เออ วันนี้จะให้หางเดียวอยู่ล่าง
ครับ
ครับ
คักบ่
คักครับผม
คันเห็นลอตเตอรี่ควักมือมาโลด
อ๋อ สิ
ป่นเลย
ปล้นเอาเลย
เออ ตัวเดียวนี่วันเนาะ
ครับ
เออคักปัญญัง
โอเค
อือฮึ
ถามแป๊บนึง
อ่ะใส่แว่นก่อน
ครับ
ใส่แว่นก่อน
เอ่อใส่กัน
แล้วก็กดติดตามที่สำคัญเลยครับ ต้องกดติดตามไว้ก่อน กดตรงสีแดงๆเลยครับ
พ่อใหญ่พิซาพารวย
อืม
ครับ
อืม
เดี๋ยวทางนั้นก่อน
ใครตามแล้วมีแต่รวยกับรวย
อืม
อืม
เที่ยวให้สองงวดติดต่อ
อืม
มันเข้ามาสองงวดแล้วเจ็ดแปดเจ็ด
อืม
แล้วก็งวดมันหันห้าห้าแปดห้า
อืม
งวดนี้ให้ตัวเดียวคือเอา
ครับผม
อืมเน้นให้อยู่ล่างก้อนตัวเดียว
ครับ
วันที่สามสิบเน้นให้อยู่บนตัวเดียวเออ
สวัสดีครับ พ่อปีชาสวัสดีครับผม
ครับสวัสดีครับ เอ่อรายงานนะครับบัด
พ่อปีชา พารวยบ่
เออพี่ชาพาด้วย
จ้าไม่ได้โม้
พ่อปีชานั่นก็
ไม่ได้โม้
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 ครับครับครับอืมอืม
อ่ะงวดที่สองงวดผ่านมาเป็นนะครับพ่อถูก
งวดสองงวดต้องมาให้ตัวเดียวโอโย
อืม
งวดแรกเที่ยวบอกเจ็ดแปดแปดเจ็ดงวดบางหันก็ให้ตัวเดียวแปดห้าห้าแปดนี่เอองวดนี้ผมจะให้อยู่ล่างก้อนเพราะว่าเที่ยวผมมาเน้นให้แล้วหกอยู่บนมันว่าเนาะเจ็ดอยู่ล่างมังหันมันเปียงเพราะว่ามาหกเห็นว่า
สอง
วิ่งหกลองห้ากับเจ็ดมังหันงวดนี้วิ่งหกลองเจ็ดกับแปดงวดนี้บ้านหมอเจ็ดเลยว่า โอ้เมียอยู่ออกสู่โพดงวดหน้าสิไปดอกเพิ่นเนี่ยงวดนี้มันเลยมามันพันเปอร์เซ็นต์หกมาละมาบนเจ็ดมาล่างพันเปอร์เซ็นต์ที่เขามันบอกกันแล้วเนี่ยเลขสองตัวเนี่ยเออ
โม่นี่เป็นไผครับพ่อ
เป็นผีครับ
โอ้ผี
ตาเดตชาติ
เลขผีมาบอกตัวนี่
แมน
เลขผีบอก
กับมันสูตรอุบลของผมคำนวณเขาเป๊ะบันเนาะอืมคันที่ว่าแล้วออกที่รถบันเนาะคือว่าหันน่ะแปดห้าห้าแปดกับแปดห้าห้าแปดมองหันเนาะงวดนี้เอาตัวเลขหรือบ่
หือ
โอ้ยมาแต่เอ้ยปากขึ้น
เออ เอ้ยปากกัน
แม่นได้แต่พ่อถึกได้บ่
หางเดียวแม่นครับ
อืม
หางเดียวผมให้อยู่ล่างงวดนี่
อืม
ให้แล้วมือเนี่ยมืออื่นมือฮื้อก็มาถามตัวเดียวของเขา
อืม
คือเจ็ดห้าห้าเจ็ดกับเจ็ดห้าห้าเจ็ดเจ็ดห้าห้าเจ็ดหมดแล้วครับหมดเท่านี้ละ
อืม
หางเดียว
เท่านั้นน่ะ
สุดยอดแล้ว
หางเดียว
เออ เออ ตัวบนก็
เสี่ยวมาบอกเลยบ่เลขตัวนี้พ่อ
แมนครับ
7557
เออเจนว่าปันนี่เนาะเว้ากัน กูมาแล้วเมื่อหันสองสองเจ็ดกูจะไปอยู่ล่างเด้อบัดนี้เจ็ดว่าเนาะ
อืม
อ่า
เออหกเลยว่า กูว่ามากูเมียเมื่อหัน
อ่า
งวดนี้กูจะมาอยู่บนบ่ซั่นบนอย่างเดียวหก
อ่า อืม
ตัวเน้นผมให้ มันอยู่มีสี่หางมันน่ะหัดซื้อสี่หางคือถือรถแต่ว่าตัวเน้นตัวเดียวเนี่ยคือวันที่สามสิบคือนัดกันเลย ตัวแรกผมก็ได้หกหกห้าฟังคักเด้อตัวแรกหกหกห้าตัวที่สองก็สี่หกสี่ตัวที่สามก็หนึ่งหกหนึ่งตัวสุดท้ายคือเจ็ดหกเจ็ดหมดแล้ว ถ้าศูนย์มาเนี่ย ออกศูนย์หกหกศูนย์เลย ถ้าศูนย์มานะถ้าบ่มาก็บ่ออกเหมือนดอก
ครับ
เออเป็นซั่น
งวดนี้บักเจ็ดกับบักหกมาเว้ากันเลยบอกว่ามาตกลงกันเลย
บอกกันแล้ว เออจนว่าเนาะบ่เฮาสิอยู่ล่างเฮาก็อยากได้ครูมั่นครูอยู่นำครูปรึกษาอยู่หั่นเด้อ
ผู้ใดว่าผู้ใดเป็นคนว่า
บอกเจ็ดว่าเนี่ย
บักเจ็ดเว้า
เออ
มัน
ไปนี่เล่งเห็นเด้อหานี่แล้วเด้อ
ค่ะ
ไปแล้วก็กอดข้อกันปั๊บแล้วกอดให้แน่นเด้ออย่าออกจากกันเด้อว่า
อืม
เอาหมดเจ้าฮักกันแล้ว กอดให้แน่นกอดตัวเดียว ตัวเดียวกอดให้แน่นให้อยู่ดีเป็นสุขให้พาพ่อพี่น้องรวยทั้งประเทศของดูเถอะกอดล้อมบ่อมเลย กอดข้อกันเจ็ดกับห้าเนี่ยห้าเจ็ดเจ็ดห้าห้าเจ็ดเจ็ดห้าหางเดียวอยู่ล่างครับว่าบัด
คักแห้ง
เออข้าพ่อใหญ่พิชาได้พูดแล้ว ต้องออก
อืม
ออกแน่นอน
ไม่ได้โม้
เพราะพ่อใหญ่พิชาเป็นลูกเทวดา อืม
พ่อใหญ่ปีซ่าเนี่ยบ่แม่นเทวดา
บ่แม่นเทวดา
แต่ปาเป็น
เป็นลูก
เป็นลูกเทวดาคันพ่อให้ลูกก็ได้คือเขาเนี่ยบอกคักบอกแน่ได้เสี่ยวเนี่ยเสี่ยวไว้จักเสือกันเนี่ยตั้งแต่อดีตชาติพุ่นเด้
อืม
มันมาหยอกเมียอีกแล้วบ้านนี้คือยังรถทหารเมียบ้านฝันหมู่บ้านมาจั่งใดเขามาเกี่ยวเขาอยู่หน้ามัดทงมาจากเขานี่บันใส่เลยทำงานฟรีบ่ว่าหาเขาให้กินบ่เลยบอกเมียว่าอย่าเฝ้าหามันกินเด้อหามันถือเลขสามตัวจังหาซั่นน่ะว่าบ้านนี้เพิ่นเลยว่าสิมาขออยู่นำเสี่ยวเนาะเฮาสิมาอยู่นำตัวนั่นล่ะว่าซั่นม่วนคันมึงบอกคือสามตัวนี่มีแล้วเสี้ยนหน้องคายสิซื้อมาให้ศาลพระภูมิมาขาวอีกสองตัวซื้อมาให้คือหกหกห้านี่แหละตัวเด่นครับอยู่บน ตัวร่องมันก็กลับเอา ตัวกลับนี่บ่ได้กลับเลขหกหกถ้าต้องหน้าก็หกหกห้าต้องหลังก็ออกห้าหกหกมันสี่ละมันเป็นสี่ละตัวเด่นครับอะตัวร่องก็คือว่ามีสี่ตัวเท่านั้นถ้าติดศูนย์น่ะบนก็ติดศูนย์ก็ศูนย์เจ็ดเจ็ดศูนย์คันมันมาติดศูนย์น่ะเออเท่านั้นคันมาหนึ่งก็สิบเจ็ดเจ็ดสิบเอ็ดครับสี่เจ็ดตัวสุดท้ายก็เก้าเจ็ดนี่แหละอยู่ล่างนี่แหละแต่ว่ามาเน้นให้เซี่ยวแล้วหมอนั่นจนว่าเจ็ดว่ากูจะไปหา ผู้กอดผู้มันผู้ฮักผู้หอมกันเพิ่นเด้อคือเฮาอยากได้เมียนี่ล่ะพ่อเออแม่นบ่ซั่นต้องไปหาเอาวันเถอะมานี่เห็นทหารเล่งใส่กอดข้อกันปั๊บรถล้อมบ้อม
เจ็ดก็เลยไปมักหา
แม่น <laughs> เมื่อ
งวดเนี่ย
เออก็เลยเน้นให้หางเดียวสักวัน7557มั่นใจแล้วพ่อใหญ่วิชา100% 1000%แล้ว มั่นใจ สุดยอดตัวนี้วันเถอะหกนี่จังได๋ก็บ่มาอยู่ล่าง อยู่บนอย่างเดียวหกนี่เว้าคักแล้วงวดก่อนหกเพิ่นเว้าเป็นเนาะบ่มาเสือมันเมียออกอยู่เลยออก61 60 6หยัง62เคยออกมาหมดแล้วหมอว่าน่ะงวดนี้น่ะมาอยู่คักบอกคักแล้วว่าเนาะมาสองตัวพร้อมนะหลักร้อยหลักหน่วยมาเนี่ยเบิด665 665 665เนี่ย แล้วก็464หรือว่า664ก็ได้ เนี่ย สุดยอดเลย
อันนี้สามตัวอยู่เทิง
เรื่องเทิงเทิงเทิงหนึ่งหกหนึ่งตัวสุดท้ายก็ ตัวมักเนาะเจ็ดหกเจ็ดมันเนาะถ้าติดศูนย์ปั๊บมันจะออกสามศูนย์หกหรือหกศูนย์ศูนย์หกมัดตัวนี้ล่ะเออรูดก็ได้รูดปึ๊ดเนี่ยถือรถ
หก
หกอย่างเดียว ครับ
บน
บนครับ
กี่เปอร์เซ็นต์คะหก
พันเปอร์เซ็นต์ครับพันเปอร์เซ็นต์
หกมาบนพันเปอร์เซ็นต์
ครับ ล่างมาเจ็ดพันเปอร์เซ็นต์ที่เขาเออนั่นนะ
อืม หกมาบนล่างมาเจ็ด
ครับนี่นะ
ล่างเม็ดเดียวคือ
ล่างเม็ดเดียวคือเจ็ดห้าห้าเจ็ดเจ็ดห้าห้าเจ็ดพ่อใหญ่วิชาไม่ได้โม้
บนบนนั่งบน
เออสุดยอดว่า
ตบมือแม่
บน
อืม
พ่อ
บนอีกแน่บนอีกแน่
ให้ห้างเดียวกัน
ถอยถอยมานิดนึงครับ
ฮะ
บนอีกแน่
โอ้พ่ออันยังเกาวังหนึ่ง
ถอยมาที่พี่ถอยถอยมาทางนี้
ฮะ
ถอยมานิดนึง
ไปนิดนึง
ไม่ใช่นั่งมาตรงนี้ครับ
เออ
ๆอยากมา
เออหยับเออ
ครับครับครับอ่า
ครับหันทางนู้นนะครับ
อ้าวครับบ่บัด
อันเอียงมาพี่พ่อ
หันหันหน้าพ่อหันเอียงมาทางพ้นครับ
บ่ได้ยินแหม FC เพิ่นว่าบ่ได้ยินขออีกจักรอบแหน่
บ่ได้ยินเออแม่นบ่นึง
บนตัวใดล่างตัวใดเอาบนให้นะคะพ่อบน
เอาบนเด้อ
อืมบน
เสี่ยวมาเพราะว่าหกอยู่บนเพิ่นเนาะถ้าได้สามตัวหกหกห้าแล้วก็สี่หกสี่เด้อหรือว่าหกหกสี่ก็ได้
อืม
เออให้สี่หางเนาะถ้าเกินเนาะมือนี้เนาะ
ครับ
เออหนึ่งหกหนึ่งเจ็ดหกเจ็ดเท่านี้ละอยู่บนสักวันวันที่สามสิบสิให้ตัวเดียวคือเขาล่างก็ให้ตัวเดียวโคโมกไปนี่ตัวเดียวโอนต้นเจ็ดห้าเจ็ดแล้วก็เจ็ดห้าเจ็ดห้าเจ็ดเจ็ดห้าพ่อใหญ่วิชาไม่ได้โม้
เย้
ครับบ่
สุดยอดครับพ่อ
อ่ะ
มือ
ใหญ่ปีช
บอ
ครับครับ
า
ของแท้นะ
ว่าบัด
ของแท้
พี่เนี่ยเออ
ของแท้ครับของแท้เด้อครับ
ของแท้
เออของแท้
อ่ะเอาตัวเลขเอาตัวเลขพ่อนี่นะ
เอา เอาเสร็จแล้วช่วยให้นะครับช่วยนิดนึง
ฮะ
ช่วยให้นะครับ
นี่โซ่โซ่
เอาโซ่ครับโซ่
ช่วยให้นะ
ชุดเต็มชุดเต็มเดี๋ยวสิ
เอา เอาตั้ง
เออ
ว่า
นะครับตั้ง
ชุดเตรียมนะ
ชุด
นะครับพ่อ
ครับเด้อ
เต็มชุดเต็ม
ถือว่าครับ นี่
เออนี่
ครับชุดเต็ม
เออนิ่งๆ
อาชุด
ครับ
ชุด
ครับ
เต็ม
เต็ม
ชุดเต็ม
นิ่งๆ โอ
ติดตามเลย
้
ติดตามเลยอืม
พ่อใหญ่ปรีชาไม่ได้โม
ครับ
ไม่วงเจ็ดห้า
้
ฮะ
เน้นๆหน่อยเนาะ
เออ
อ่า
วง
ขีดเส้นใต้เพราะว่าอยากโล่งบ่
พ่อแยกมาให้นิดนึง แยกนิดนึงเออเอาพี่น้อง
วงเจ็ดห้ารอฟัน
โอ้
cap cap
ลงตัวเจ็ดหาให้แล้ว
เราฟันเจ็ดหาบ่
cap เลย cap เลยครับ
เด้อ
cap เลย
ไม่มาทำมืออื่นก็จะให้ตัวเก้าเจ็ดหาหาเจ็ดที่เก้า
cap เลย ครับ
ครับ
เออ
เหลือแตะบนสิเม็ดเดียวมันว่าพ่อ
ครับเดี๋ยวจะบนครับ
รอฟันธงวันที่สามสิบเนาะ
ครับวันที่สามสิบมาใหม่นะครับ
มา
ครับ กดไลค์กดแชร์
พอเดี๋ยวขอวงกลม
วงวง
ไว้รอเลย
ตัวเน้นๆนะจ๊ะ
วงเจ็ดห้า
อ้าวๆวงกลมเลยเพราะว่าให้แล้วมือนี่หางเดียวนี่
เออวงกลมแน่น
เจ็ดห้านี่ผีเซียวมาเข้าฝันแม่นบ่พ่อ
ให้แล้ว แมนครับ แมนคือกันก็แปดห้าห้าแปดนั่นล่ะเออ
ผีเซียวเพิ่นว่าจั่งใดก็พ่อ
เลขจนว่าเฮาไปอยู่บนเฮาสิหาคู่มันคู่ขี้มกอดข้อกันปั๊บเลยเลยกอดดิ่งติ่งอย่าว่างกันเด้อ
อืม
หักกันเด้อเพิ่น
เอาบ่
ปานนั้นดิ
โอ้
เอา
อืม
พ่อ
งั้นใจ
เจ็ดกับ
ชัดเจน
ปานเด้อ
ห้า
อืม
เออ
โชว์ทุกกล้องก่อนนะครับ
ชัดเจนชัดเจน
ครับ
อ่ะ
ชัดเจนแล้ว
เอาแคปแคปพี่น้อง
ครับครับ
แคปเลย
เออ
พ่อใหญ่ปรีชา
แคปแคป
อ่าเนาะ
ไม่ได้โม
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ย้ว
ไม่ได้โม้
เดี๋ยวรอรอหันมาทางพี่
ครับผม
ไฮไลท์
แคบแล้ววะ
เด่นที่เจ็ดห้านะครับ
นี่คือชุดเต็ม
อ่าหมุนทางพี่เนาะมันเนาะ
ล่างเจ็ดห้า
ครับ
ครับ
คอยหมุนไปดอก
มันหลายกล่องมันหลายกล่อง
อ่ะหยุดกันพ่อหยุดหยุดหยุดอยู่ตรงกลาง
หยุดแล้วครับหยุดแล้ว
โอเคครับผม
เอา
อืม
เอาแค่
บ่ผิดหวังครับบ่ผิดหวัง พ่อใหญ่ปีชาให้พันเปอร์เซ็นต์งวดนี่
อืม อืม
เออ ไม่ผิดหวัง
ไม่ผิดหวังพ่อ
เออ อยากได้สอง
แม่นปาน
ปีชา
อยากได้ตัวเดียวของวันวันที่สามสิบ
จับว่าง
เจ็ดห้าเด้อนั่นวงกลมนั่น
ไปทังที ครับเด้อนะเบิ่งเด้อครับ เด้อ
อ้าว
เอาเบิ่งเอาเบิ่ง
คันบ่ซื้อ
ชัดๆเบิ่งให้ชัด
คันบ่ซื้อติดเจ็ดกับหาเนี่ย เจ้าสิเข้าโรงพยาบาลเจ็บท้องโอ้ยโอ้ยเสียดายเด้พ่อใหญ่ปีชาด้วย
ๆเอาหมุนหมุนพ่อใหญ่
เออเอา
หมุนมาครับหมุนมาเอาแคปหน้าจอพี่น้อง
อ่าแชบแชบครับแชบ
ซี่ใจเย็นเย็น
กันไปบ่ซื้อติดเจ็ดกับหานี่ได้เข้าโรงพยาบาลเลยมาพ่อ
แน่นอนครับ แน่นอน
เป็นหยังคือได้เข้าโรงพยาบาลพ่อ
ว่าเจ็บท้องกันแล้วโอ้ยโอ้ย
เจ็บท้อง
บ่ถึงเรียกของเขาอ่ะ
เออ อันย่ายหนึ่งครับ
จุกท้องบ่
โอ้ยพ่อเอ
พ่อหยุด้ให้เนี่ย
ยไปซื้อเส้นเขาบ่มีเงิน
หยุดเนี่ยครับ
เขามาขืน
ขอถ่ายขอถ่ายรูหน่อย
แปดห้าห้าแปดอ่ะ
ถ่ายรูป
อ๋อบ่
เออ ขืนยังไงเลยซื้อมันตัวละสามร้อยคูณสามร้อยเขาเป็นผู้มีเงินสดมาซื้อเอาเขาก็ขืนตัว
อืม ครับ
อ่ะ โอเคแล้วครับพ่อ
ครับแม่นอยู่โอเคบ่ครับบัด
โอเคครับ
โอเค
นี่ค่ะ
โอเคเอาลงกันเนาะ
ครับ
ครับผม
เอาลงกัน
โอ
คุยกันไป
พอแล้วชัดเจน
เคครับ
เออ
ตาพ่อโท
โอเคอ่ะขอบคุณคุณพ่อปรีชามาก
โทรศัพท์มาล่ะ
ๆ นะครับ
คร
ขอบคุณคร
ขอบคุณครับ
ับขอบคุณ
ับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณ
ครับ
ขอบคุณ
สวัสดี
ครับ
ครับ
เอา
สวัสดี
สวัสดีครับ
เช่า
ครับ
ท้ายนี่
สวัสดีครับ
ครับขอบคุณครับ
แดงๆจ้ะ
พอยายพิซซ่าที่แถมให้เด้อ
ครับ
ครับ
แถม
ขอให้พ่อแม่พี่น้อง ติดตามล่องเบิงพ่อใหญ่พิซซ่างวดที่สิบสามเด้อเนี่ยงวดที่สิบสองถูกมันปัดถูกงวดแล้ว
อืม
เออ นี่งวดที่สิบสามเซี่ยวบอกนี่ละมันเน้นให้แล้วหาเจ็ดเจ็ดหานะ
อืม
ให้พ่อแม่พี่น้องติดตามใน YouTube นี่ละให้แอดมินที่เพิ่นมาเอาน้ำนี่ละพ่อใหญ่พิซซ่าก็ปล่อยแล้วนี่ละปล่อยแล้วปล่อยเลยบ่มีเพี้ยนบ่ได้เอาตัวอื่นมาอีก ถามอื่นก็สิให้ตัวเก่าเจ็ดห้าห้าเจ็ดนี่ล่ะเอาสุดท้ายนี่ขอให้รวยรวยกันทุกหนาทุกคนของพ่อใหญ่ปีชารวยอย่างเดียว พ่อใหญ่ปีชาพารวย สาธุสาธุ
สาธุบ่ได้
สาธุสาธุ
สาธุ
โม้ไม่ได้โม
สาธุไม่ได้โม้
รวยรวย
้
แล้วก็กดติดตามที่สำคัญเลยครับ ต้องกดติดตามไว้ก่อน กดตรงสีแดงๆเลยครับ